สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ToonBluetamp นะครับ วันนี้ก็จะเป็นรายการใหม่ของช่อง ToonBluetamp นะครับ จะเป็นการคุยเกี่ยวกับการคั่วกาแฟ หรือชื่อรายการเป็น Roasting Hour นะครับ เราอยู่กับพี่สิทธิ์พี่สิทธิ์พรประสิทธิ์นะครับ
ครับ
เราจะรายการเนี้ยเราจะดำเนินรายการด้วยกันสองคน แล้วก็จะพูดคุยเกี่ยวกับการคั่วกาแฟหรือว่าที่ไปที่มาของอาชีพการคั่วกาแฟเนี่ย โดยจะให้พี่สิทธิ์ช่วยแนะนำอ่า
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันยังไงดี เพราะว่าปกติแล้วช่อง ToonBluetamp ก็จะเป็นการรีวิวอุปกรณ์
ใช่
หรืออาจจะเป็นการแนะนำการเทลาเต้อาร์ตแต่วันนี้เราจะมาทำกันในเรื่องของการคั่วกาแฟก็เลยแบบอ่ะถ้ารายการคั่วกาแฟเนี่ยจะต้องชวนพิสิทธิ์ละในฐานะแชมป์คนแรกของประเทศไทย
ครับ
<laughs> จริงๆพี่สิทธิ์ทำคั่วกาแฟเนี่ยมากี่ปีละ
<laughs> คั่วกาแฟเหรอครับจริงๆก็สักประมาณห้าถึงหกปีนะครับ
อืม
ก็ตั้งนับตั้งแต่เปิดร้านของผมเลยครับประมาณหกปีได้
จุดเริ่มต้นเลยทำไมถึงแบบว่าเราจะทำคิดจะทำร้านกาแฟก่อน หรือคิดจะคั่วกาแฟก่อน หรือแบบถ้ากูจะเปิดร้านกาแฟเนี่ยจะทำทั้งคั่วแล้วก็ทำร้านไปด้วยเลย
จริงๆอ่ะพี่อยากคั่วก่อนแต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราคั่วแล้วมันไม่มี เหมือนที่ระบายเม็ดกาแฟออกเนาะฉะนั้นเราก็เลยต้องเปิดหน้าร้านเพื่อให้ลูกค้ามาชิม
อืม อืม
อ่าให้ลูกค้าซื้อเม็ดเรากลับไอ้อย่างเงี้ยเหมือนเป็นการฝึกในตัวด้วยฝึกการคั่วในตัวอะไรเงี้ย
อ่าแต่ pain point คือ ถ้าถ้าจะเดินเข้ามาในอ่าสายอาชีพเนี้ยคืออยากจะเป็นนักคั่วกาแฟ
อ่าใช่ถูก
มากกว่าอ่านักชงกาแฟหรือว่าอาจจะเป็นอ่าทำอ่า coffee business
อ่าใช่ประมาณนั้น
อ่า อืมแล้วเห็นเสน่ห์อะไร เพราะว่าสมัยต้องย้อนกลับไปก่อนเมื่อประมาณห้าปีหกปีที่แล้วเนาะ
อ่า
อาชีพคั่วกาแฟเนี่ยแทบจะไม่มีน้อยมากๆอ่ะ
ใช่ยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่
มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไซส์จะเป็นแบบ commercial เลยจะเป็นแบบไซส์ใหญ่ๆที่คั่วส่งตามพวก chain ต่างๆเนาะแต่ถ้าเป็น
อ่าใช่
micro roaster เนี่ยแทบไม่มี
น้อย
อ่าแล้วแล้วทำไมพี่ถึงเห็นว่าไออาชีพนี้น่าสนใจ
ก็เรามองว่าตลาดมันเริ่มเป็นตอนนั้นก็คือ Third Wave กำลังเพิ่งเข้ามาใหม่ๆใช่ไหมครับก็กาแฟ
อืม
special ก็จะเริ่มเพิ่งเริ่มเข้ามาฉะนั้นเราก็เห็นพอยแล้วว่าเฮ้ย คั่วได้เออเราก็อยากคั่วนำเสนอในสิ่งที่เรา อยากทำเนาะ
อืม
เราก็เลยเอ้ยกระโดดลงมาเล่น ตรงนี้เพราะตอนนั้นก็คือคนคั่วก็ยังไม่เยอะด้วย
อืม อ่าเพราะอย่างตอนที่พี่สิทธิ์เข้ามาปุ๊บพี่สิทธิ์ก็คือซื้ออุปกรณ์เลยอ่าอ่าอุปกรณ์ทำกาแฟ
ใช่
เครื่องคั่วกาแฟตอนนั้นเครื่องคั่วกาแฟ ยี่ห้อที่พี่สิทธิ์ซื้อก็คือเป็นยี่ห้อที่แบบอ่าติดเป็น top three top four ของแบรนด์การคั่วกาแฟแล้วกัน มันก็ไม่น้อยนะ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเครื่องกาแฟอย่างอย่างเครื่องเครื่องชงกาแฟสักเครื่องเนี่ยสองแสนสามแสนนี่ก็คืออย่าง high-end แล้วนะสมัยก่อนอ่า
เออแพงมากอ่า
และอันเนี้ยเครื่องคั่วกาแฟสองเท่าของของเครื่องชงอ่ะอ่ะแล้วทำไมคิดถึงว่าเอ้ยทำไมแบบเออซื้อดีๆไปเลย หรือว่าเอ่อทำไมถึงถึงกล้าลงทุนอ่า
ตอนนั้นน่ะก็หาหลายแบรนด์อยู่แต่เรามองอย่างเดียวเลยว่าเราต้องสามารถทำซ้ำได้ครับ
อืม
ก็เลยเลือกแบรนด์เนี้ยขอพูดได้ใช่ไหม
พูดได้
เออพี่ก็เลือก G เซนพอตอนนั้นน่ะมันเหมือนตัวเนี้ยเขาเรียก
ครับ
ดับเบิลยู หนึ่ง เอ เนี่ยมันเพิ่งออกพัฒนาออกมาใหม่แล้วมันสามารถทำซ้ำได้ปรับไฟเป็นเปอร์เซ็นต์เนี้ยเราสามารถทำทุกอย่างซ้ำๆได้ก็คือมันจะทำให้กาแฟรสชาตินิ่งอันนี้คือสิ่งสำคัญในการคั่วกาแฟมันสามารถทำให้รสชาติ flavor ต่างๆออกมาเป็น character ของเครื่องคั่วของมันได้อืม
ก็เลยก็เลยใช้ยี่ห้อนี้อ่ะแต่แต่เราแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าคือยี่ห้ออื่นอ่ะก็สามารถทำได้แต่ว่าเราจะแบ่งเกรดเป็นแบบว่าเหมือนเครื่องที่เป็นอ่าเครื่องอ่าจีนอ่าเครื่องที่เป็น
ใช่ อืม
commercial แล้วก็เครื่อง high-end เนาะคร่าวๆประมาณนี้เนาะอย่างเครื่อง
อ่า
high-end มันก็จะมีแบรนด์อื่นอีกก็สามารถทำซ้ำได้เหมือนกันแต่ว่าที่พี่สิทธิ์พูดถึงก็คือหมายความว่าถ้าเราจะซื้อเครื่องที่แบบมาตรฐานยังไม่
ใช่
high-end เนี่ยเวลาเราจะใช้ทำซ้ำหรืออะไรมันจะยากถ้าเราจะเปิดเป็นบริษัทที่ผลิตกาแฟขายหรือคั่วกาแฟขายเนี่ยก็เลยอาซื้อตัวดีๆไปเลย
ใช่ ใช่เพราะ
ของเยอรมัน made แบบว่าเนเธอร์แลนด์ made ไปเลยอ่า
อ่าเนเธอร์แลนด์ก็จริงๆเครื่องอื่นก็ทำได้นะครับเครื่องตัวธรรมดาก็ทำได้แต่เราต้องมานั่งปรับตลอดเวลาไอ้อย่างเงี้ยคือมันมันการทำซ้ำมันทำได้แต่มันก็จะยากกว่า
อืม
ฉะนั้นพี่ที่เลือก G เส้นเพราะตอนนั้นแค่ปรับไฟอย่างเดียว
อืม
ตัวแปรอื่นก็คือตัดทิ้งหมดเลยเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมแค่ปรับไฟเหมือนเดิมทุกอย่างมันออกมาเหมือนเดิมเลย
อืมคือมีตัวช่วยในเรื่องอื่นอ่าการปรับ
อืม ใช่
flow การอะไรมี
ใช่คือ G เส้นมันข้อดีมันคือ Auto Flow
อืม
เราไม่ต้องไปปรับ flow มันอ่าการคั่วกาแฟมันเลยนิ่งครับ
อืม อ่าอ่ะก็เราเราเลยเลือกเครื่องแล้วอ่าได้ได้การเลือกเครื่องแล้วอ่างั้นซื้อยี่ห้อนี้ไปเลยในตอนเริ่มแล้วจุดอื่นนะสมมติว่าอ่าอย่างอย่างที่บอกว่าเราเห็นในในเชิงธุรกิจเราเราเห็นแล้วว่าอ่ะถ้าการคั่วกาแฟเนี่ยเทรน
อืม
third wave กำลังมา third wave ก็คือเหมือนเป็นกาแฟในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นกาแฟที่อย่าง first wave ก็จะเป็นเหมือนกาแฟโบราณหรือกาแฟที่พวกเราทานกันสมัยเด็กๆเนาะอ่ะ second wave ก็จะเป็นพวก Starbucks ใช่ไหมอ่ะพวก
Second wave อ่า อ่า
chain กาแฟ Amazon อ่าหรือว่าอ่า Starbucks จะเป็นจะเป็น
อืม
second wave อย่าง third wave ก็จะเป็นร้าน specialty ที่อ่าแต่ละร้านก็จะมีบาริสต้าที่มีความรู้ทางด้านกาแฟหรืออาจจะคั่วกาแฟเองอ่าเป็น third wave
อืมใช่
อ่ะอย่างพี่สิทธิ์บอกว่าอ่ะ third wave กำลังจะมาแล้วเมื่อห้าปีก่อนเริ่มมีร้านกาแฟเนาะในในในอ่ากรุงเทพในอะไรเงี้ยเริ่มมีร้านกาแฟเยอะขึ้นก็เลยอ่ะงั้นเราคั่วกาแฟพอเราเริ่มอ่ะหนึ่งเราได้เครื่องกาแฟละสองเรา
ใช่
ต้องทำอะไรต่อครับในการทำเป็นอาชีพนักคั่วกาแฟเนี่ย
ก็นักคั่วกาแฟเหรอครับจริงๆก็ต้องชิมให้เป็นก่อนเลยครับสิ่งแรก
อ่ะ
ก็เพราะไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเราคั่วมาดีหรือคั่วไม่ดีครับอ่าอันนี้สำคัญมากนักชิม
อืม
อ่าจริงๆมันไม่มีผิดมีถูกนะครับมันมีแต่ว่าชอบหรือไม่ชอบครับ
อืม
แต่เราต้องคั่วให้คนส่วนใหญ่ ชอบมากกว่าคนส่วนน้อยถ้าเราไปคั่วให้คนส่วนน้อยกิน
อืม
product ที่เราคั่วออกมาขายเนี่ยมันก็จะขายได้น้อยครับ
อืม
อืมอันนี้ก็คือ key หลักสำคัญอีก key หนึ่งเหมือนกัน
ก็เลย <coughs> หัดชิมใช่ไหมหัดชิมอ่าหัดชิมเนี่ยหัดด้วยตัวเองหรือว่าเราต้องไป
หัดชิม
take course หรือว่า ต้องพัฒนาตัวเองยังไงในการหัดชิมครับ
ก็จริงๆได้หมดเลยครับจะ take course ก็ได้ take course มันก็ทำให้เราเป็นทางลัดเนาะให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้นแต่จริงๆอ่ะอยู่ในชีวิตประจำวันอ่ะเวลาเราชิมอะไรอ่ะ เราก็โฟกัสกับการชิมทีเนี้ยมันจะได้เยอะกว่าครับ
อืม
อย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างครับอย่างเมื่อก่อนนะครับตอนชิมแรกๆพี่ไม่รู้นะว่าพีช รสชาติเป็นไง
อ่ะ
เอ่อพวกอาจารย์กินแล้วก็บอกว่าพีชพีชพี่ก็งงว่าพีชเป็นไงพี่ก็ ต้องขับรถไป กูเม่ครับไปซื้อพีชจริงๆอ่ะมาชิมเพื่อเป็นประสบการณ์เราเป็น experience เรา
อ่า อ่า อืม อ่ะอันนี้ก็คือเหมือนการฝึกด้วยตัวเองเลยแหละอ่าฝึกฝึก
อ่า sensory ใช่
sensory หรือฝึกการชิมด้วยตัวเองอย่างอย่างอ่าอย่างผมเนี้ยก็คือฝึกกาแฟจากที่ออสเตรเลียคือฝึกจากหน้างานจริงมากกว่าแล้วก็ฝึกจากการกินเรื่อยๆไม่ไม่ได้ไป
ใช่
take course หรือว่าไม่ได้ไปเรียนอ่าในสถาบันต่างๆเนาะเหมือนเรียนด้วยตัวเองคือมันอาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามวยวัดแต่ว่าการชิมก็จะคล้ายๆกับพี่สิทธิ์เหมือนกันก็คือส้มอ่าแมนดารินเป็นยังไง
อ่าใช่ อืม
เขียวหวานยังไงบางมดยังไงก็หรือว่า
ใช่
citrus หรือว่าพีชหรือว่าสตรอเบอรี่แต่ก่อนแยกไม่ค่อยออกระหว่างสตรอเบอรี่กับพีชว่าเอ้ยรสชาติเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาแบบพิสิทธิ์เลยก็คือถ้าเราอยากจะฝึก
อ่า
เราเดินเข้าไปซื้อมาเลยว่าเป็นยังไงคือมันมันอาจจะไม่ได้แบบ แต่ละ season หรือแต่ละแหล่งปลูกก็อาจจะต่างกันพีชอะแต่ว่าเราก็จะพอคาดเดาหรือว่าพอจินตนาการได้ว่าเออพีชมันประมาณนี้เนาะอะไรเงี้ยนะก็ดีนะอย่างนี้
อืมใช่ ใช่แล้วแล้วเวลากินนะครับก็แนะนำอย่าเพิ่งรีบกินรีบกลืนกินแล้วก็แบบโฟกัสว่าเออกลิ่นมันเป็นยังไงช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายเป็นยังไงไอ้อย่างเงี้ยคือค่อยๆละเมียดกับมันเอออันนี้ก็คือจะได้เพิ่มเติม
อืม อืม
ด้วยอืม
โอเคอ่ะอันนี้อันหนึ่งมีเครื่องสองก็คือฝึกอ่า sensory หรือฝึกการชิม
อือฮึ
สามต้องทำอะไรต่อครับในการคั่วมือมือใหม่
ก็ มือใหม่แล้วครับก็ต้องหาเม็ดเขียวให้มันดีครับอันนี้ก็สำคัญมาก
อ่า
ก็เม็ดเขียวหมายถึงว่าเมล็ดดิบก่อนจะคั่วครับ
อืม
ก็อันนี้สำคัญมากครับก็ ถ้าเราเลือกวัตถุดิบที่ดีนะครับเราคั่วไงก็กาแฟก็อร่อยแต่ถ้าเราเลือกวัตถุดิบที่มันไม่ดีครับให้
อืม
ให้คนเก่งที่สุดในโลกมาคั่วก็ไม่อร่อยครับอ่าอันนี้คือสำคัญมากครับ
อืม ก็คือเหมือนถ้ามองอ่ะคนพวกกาแฟก็เหมือนถ้าถ้ามองเป็นเชฟก็คือจะต้องรู้วิธีเลือกวัตถุดิบอ่ะสมมุติว่าคุณเป็นเชฟมือหนึ่งในเรื่องของการทำปลาคุณก็ต้องรู้ว่าปลาเนี้ยสดไหมคุณต้องรู้ว่าเอ่อปลาแม่น้ำไหนสายพันธุ์ไหนทะเลไหนจะดีอ่า
ใช่ ใช่ อันนั้นเนี่ย
ก็เป็นก็เป็นอีกหนึ่งที่จะต้องศึกษา
ใช่อันนี้สำคัญมากนะครับ
ถ้าได้สารดีละอ่ะแล้วต้อง step ต่อไปต้องทำยังไงต่อ อันนี้คืออันนี้เราคุยตอนแรกเราไม่ได้มีเขาเรียกอะไรนะไม่ไม่ได้มีสคริปต์หรือไม่ได้มีอะไรนะก็ถามไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนว่าอ่าเรามองจากมุมคนที่อ่า
ไม่มีสคริปต์ไม่มีสคริปต์เลย
อยากจะเริ่มหัดคั่วหรืออาจจะไม่ไม่รู้จักอาชีพนี้เลยก็ได้การการเป็น roaster คืออะไรแต่ว่าวันเนี้ยถ้าเกิดคนมาดูเทปเนี้ยแล้วเปิดมาเจอก็อ๋อมันมีอาชีพนี้อยู่ด้วยเว้ยอ้าวแล้วถ้าเกิดแล้วเราสนใจเนี่ยจะต้องเริ่มยังไงอ่ะอย่างเมื่อกี้พี่สิทธิ์บอกละว่าทำไมเหตุผลว่าทำไมถึงมาทำอาชีพนี้สองถ้าถ้าเราตัดสินใจอยากจะทำอาชีพนี้เราต้องเริ่มยังไงหนึ่งซื้อเครื่องสองฝึก sensory สามเรียนรู้การหา green bean หรือการหาสารมาคั่ว
ใช่
อ่ะถ้าเราได้สามอย่างนี้ละ
ฝึกคั่วเยอะๆครับฝึกคั่วแล้วก็ฝึกชิม
อืม อืม
คั่วเวลาคั่วครับก็ต้องวางแผนการคั่วอันนี้สำคัญมากวางแผนการคั่วคือเราจะคั่วกี่นาที
อืม
อ่าเราอ่าอย่างเช่นผมเวลาผมคั่วกาแฟช่วงแรกผมก็จะลองเลยแปดนาทีเก้านาทีสิบนาที
อืม
อ่าผมจะลองคั่วเหมือนกันเลย
อืม
จบพร้อมๆกันอ่าก็จะได้รู้ว่าอ๋อตัวนี้ กาแฟแปดนาทีอร่อยตัวนี้อาจจะเก้านาทีอีกตัวนึงอาจจะสิบนาทีอ่ะแปดนาทีอาจจะไม่อร่อยอย่างเงี้ยตัวคั่วสิบนาทีอร่อยอาจจะแปดนาทีไม่อร่อย
อืม อืมอ่ะ
ก็คือเราก็เรียนรู้ไปด้วยอร่อยนี่คือในความหมายของผมนะครับอาจจะมีแบบ sweetness ที่ดีนะครับมี acidity ที่ไม่เยอะมากนะ
อ่า
แล้วก็จบไม่ขมอ่ะอันนี้คือ point หลักของผมแต่บางคนอาจจะชอบเปรี้ยวมากกว่าหวานเนี้ยก็อาจจะคั่วให้มันเปรี้ยวเยอะก็ได้ไม่มีผิด
อ่า อร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
อ่าแต่คือเราต้องบอกได้ว่าทำไมเราถึงปรุงมารสชาตินี้ทำไมเราถึงทำออกมารสชาตินี้เราอยากจะโชว์อะไรอะไรอย่างนี้เนาะอันเนี้ย
ใช่ อ่าอันนั้นสำคัญ
จากเนี้ยพอคุยกันเริ่มเห็นแล้วอะ sensory มีความสำคัญนะอ่าถ้าเกิดว่าเราชิมไม่เป็นหรือว่าเราชิมแล้วเราไม่เคลียร์กับสิ่งที่เราชิมอะ
อ่า
คราวเนี้ยเราก็จะไม่รู้แล้วว่าดีหรือไม่ดีบางทีนั่งคั่วเองกินเองอร่อยคนเดียวแต่เพื่อนไม่อร่อยด้วยหรือหรือลูกค้าไม่อร่อยด้วยก็ขายยากเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่าอันเนี้ยก็จะเริ่มเห็นละว่าแต่ละอย่างสำคัญยังไงอ่ะโอเคเราทดลองคั่วละแล้วคั่วหลายๆแบบมีวิธีอะไร step ต่อไปคือยังไงครับ
คั่วหลายๆแบบ
อ่าเหมือนเราลองแล้วเมื่อกี้อ่ะพี่สิทธิ์บอกอ่ะลองแปดนาทีเก้านาทีสิบนาทีแล้วโอเคอ่ะเราแนะนำไหมว่าถ้าเลถ้าเริ่มทำเนี่ยแปลเม็ดอะไรมาคั่วดีหรืออ่า green bean ตัวไหนดีอ่ะควรใช้ตัวแพงไหมหรือตัวอ่ะถูกๆพอหัดคั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ แนะนำนะครับก็ใช้เป็นกาแฟที่ flavor ชัดๆหน่อยครับ
อืม
เพราะเราเวลาเราคั่ว flavor ชัดๆอ่ะอย่างเช่นเอธิโอเปียแรกๆผมจะฝึกคั่วเอธิโอเปียก่อนเลย
อืม
ผมจะไม่คั่วกาแฟแบบ commercial อย่างกาแฟบราซิลกาแฟไทยหรือกาแฟลาวอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ไม่ทดลองคั่วแบบนั้นเพราะผมจะไม่สามารถรู้ได้ว่าที่ผมคั่วมาดีไหมเพราะกาแฟถ้าเอธิโอเปียเหมือนเราเลือกวัตถุดิบที่ดีมา
อืม อืม
ใช่ไหมเราคั่วดีไม่ดีเรารู้เลย
เพราะว่าอ่ะถ้าของมันดีอยู่แล้วเนี่ยคั่วออกมาเนี่ยมันก็จะเห็นชัดหน่อยอ่ะสมมติแต่ถ้าเราของที่คือดีประมาณนึงแต่ว่าถ้าเราคั่วไปเอาเราก็ไม่รู้ว่าสรุปแล้วมันเป็นที่ฝีมือเราหรือมันเป็นที่
ใช่ เม็ดไม่ดี
อ่ะของที่มานะอะไรเงี้ยอ่ะไม่ไม่ได้บอกว่าไทยไม่ดีบราซิลไม่ดีหรืออะไรไม่ดีนะแต่ว่าคือที่พิสิทธิ์กำลังหมายความว่าอ่าถ้าเป็นเอธิโอเปียเนี่ยมันจะอ่า
เออ เออใช่ใช่
character ของกาแฟเนี่ยมันจะเด่นเรื่องพวก flavor ทีเนี้ยเวลาเราคั่วมาแล้วเราดึงออกมาได้ดีไหมอ่าหรือว่าเราคั่วมาแล้วถ้าขมไปแสดงว่าเออเราคั่ว
ใช่
burn ไปไหมเราคั่วไหม้ไปหรือเปล่าอ่าอันนี้อ่าเริ่มอ่าพอเข้าใจละว่า
อืม อืม
ว่าทำไมถึงต้องเอาเมล็ดดีๆมาคั่วเพราะว่าบางคนก็คิดกลับทางกันนะสมมติว่าอ่านอย่างอย่างคุยกับน้องบางคนอ่ะซื้อเครื่องคั่วแบบ home use มาซื้อเมล็ดแบบถูกๆมาเพราะว่าการซื้อเมล็ดมาคั่วเนี่ยก็เหมือนการเอาแบงค์ลงไปเผาเนี่ยแหละ
เออ ใช่
คือถ้าไม่ดีก็คือเสียไปเลยแต่ถ้าดีอ่ะก็กินก็ลองชิมดูแต่ว่าก็เลยอยากว่าอย่างนั้นเอาเม็ดถูกๆแล้วกัน
ใช่ อ่า
จะได้จะได้คั่วแล้วจะได้ไม่เสียเงินเยอะอ่าแต่ว่าอ่าในมุมของพี่สิทธิ์บอกเอามาแพงๆไปเลยอ่าหรือ
กลางกลางกลาง
ไม่ต้องแพงก็ได้อ่ะ
อ่ากลางกลาง
แต่มี flavor ชัดๆเพราะว่าส่วนไอ้มี
ใช่
flavor ชัดๆเนี่ยราคาก็เลยสูงกว่าที่ไม่มี flavor ไง
ใช่
อ่าก็
อาจ
ก็ลงทุนกับเม็ดหน่อย
ใช่อาจจะไม่ต้องถึงกับแบบพวกเกอิชาแบบแพงๆโลละแบบสามสี่พัน up อาจจะแบบเจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ยคือเราจะได้แบบรู้ว่าเออคั่วออกมาเนี่ยดีไหม
อ่า อ่า อืม
อ่าถ้ามันไม่ดีมันก็จะชัดเลยว่าคั่วมาเฮ้ยมันไม่มี flavor เลยเออแสดงว่าเราคั่วไม่ดี
อ่า
อ่า
โอเคอ่ะเห็นป่ะการการที่จะเป็น คนคั่วกาแฟเนี่ยหรือหรือ roaster เนี่ยไม่ง่ายนะคือกว่าจะฝึกเนี่ยอ่าหมดเงินไปกี่ล้านแล้วครับเอาแค่เมล็ดเนี่ยคั่วโยนลงไปโยนลงไปช่วงแรกๆนานไหมนานไหมครับพี่
อืม <laughs> โอ้ หลายครับ นานนานเป็นเป็นปีครับก็กว่าจะเรียนรู้ได้ตรงนี้ครับแรกๆก็ซื้อแบบ
อืม
เม็ดกลางๆมาคั่วเหมือนกันก็รู้สึกว่าคั่วอะไรก็ไม่อร่อยเลย
อืม
ก็ไม่เอาดีกว่าก็เปลี่ยนซื้อดีหน่อยมาคั่วอ๋อมันชัดเลยอ่ะทีนี้เราก็รู้แล้วมันเป็นประสบการณ์ก็พวกคั่วไม่ดีเราก็ไม่ได้ใช้เลยนะพวกนั้นก็คือทิ้ง
อืม
ก็คือมันเป็นประสบการณ์เรา
ก็เหมือนแบบอย่างที่บอกอะ burn แบงค์ทิ้งไปอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วแล้วตอนที่พี่สิทธิ์หัดเนี่ยสมัยก่อนอะซื้อไอ้เครื่องอ่าจีเซนหนึ่งจุดห้าโลมาเนี่ย คั่วทีนึงก็อย่างน้อยก็ต้องห้าร้อยกรัมถึงหนึ่งโลใช่ไหมครับโยนไปหนึ่ง batch
ใช่ตอนนั้นก็คั่วทีละหนึ่งโล
อ่าเยอะนะหนึ่งโลทีละเจ็ดร้อยอ่าถ้าเอธิโอเปียเจ็ดแปดร้อยมันก็โยนไปแปดร้อยโยนไปแปดร้อยสิบนาทีจบ
อ่า ใช่ ประมาณประมาณ
<laughs> แต่ว่าอ่ะถ้าถ้าในณปัจจุบันเนี้ยอ่ะห้าปีหกปีผ่านมาแล้วก็ยังมีเครื่องแบบเป็น home use ที่ไม่แพงมากอ่ะหรือว่าอาจจะแบบเครื่องที่ประมาณอ่าตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงแสนต้นๆหรือสองแสนหรืออะไรเงี้ยก็อันนี้เราก็ใช้แค่ห้าสิบกรัมก็ได้เนาะหรือร้อยกรัมก็ได้อ่า
ใช่ ห้าสิบร้อยกรัม เป็น sample roast พวกนี้
ก็ คราวที่แล้วหนึ่งอ่ะของพิสิทธิ์ห้าปีที่แล้วอ่าหนึ่งกิโลอันนี้เราใช้หนึ่งร้อยกรัมก็ทำแบบที่ทำทดลองได้สิบทีอ่ะ
อืมใช่
อ่า แต่ว่าถ้าเกิดจะทำก็อีกมุมมองหนึ่งแหละถ้าเกิดว่าจะทำเป็น commercial อ่ะเครื่องพวกนี้พวก sample roast ก็ไม่พออยู่แล้วมันมันมันต้องเป็นเครื่องใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าเรามองในมุมการเรียนรู้หรือการหัดชงเนาะถ้าเราสมัยก่อนมันไม่มี
ใช่
sample roast ไงสมัย
ใช่
ห้าหก ปีที่แล้วอ่ะ
น้อยน้อยมาก
ไม่มีมันมันมันน้อยแล้วก็มีก็ไม่ดีแบบมันเทคโนโลยีมันยังไม่ได้พัฒนามาถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ก็ดีมีหลายๆตัวแล้วเดี๋ยวเทปต่อๆไปเราจะมาพูดถึงพวกตัว
control อะไรไม่ได้ อืม control อะไรไม่ได้เลย
sample roast หรือพวกตัวที่เป็น home roasting แล้วกันเนาะ home roaster เพราะ
เออ ได้อย่างนั้นก็ดีเลย
เราก็อาจจะมีการมาทดลองคั่วกันหรือว่า
อืม
คือที่เราทำ roasting hour เนี่ยก็คือเหมือนเราจะ มาพูดกันเรื่อง roasting มาพูดกันเรื่องแบบว่า จะหัดคั่วจะทำยังไงเพราะว่า ในเทรนด์ยุคปัจจุบันเนี่ย โรงคั่ว เกิดขึ้นมากมายคือเป็นข้อดีนะก็ทำให้มีการแข่งขันในการคั่วกาแฟสูงแล้วก็
ใช่
เป็นเรื่องของการที่แบบแต่ละร้านก็ได้มีการคั่วกาแฟในสไตล์ตัวเองหรือพัฒนาในสไตล์ตัวเองหรืออาจจะเป็นการคนที่มีบาร์กาแฟอยู่ที่บ้านหรือว่าคนที่เริ่มชอบกาแฟจริงก็เริ่มแบบคั่วกาแฟทำทำกินเองที่บ้านหรือว่าเป็น home roast อ่าเป็น home roasting อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยก็มาดูเทปนี้ก็จะได้แบบเหมือนอ่าเข้าใจมากขึ้นหรือเอาไปพัฒนามากขึ้นคือพวกเราก็ไม่ได้บอกว่าเหมือนเราเก่งทางด้านนี้แต่ก็เหมือนเอามาแชร์ประสบการณ์มากกว่า
อ่าใช่ ใช่ใช่
บางทีเขาอาอาจจะมีคำถามที่บางทีเราก็ไม่รู้เราก็จะได้ไปหาคำตอบมาแล้วก็มาพัฒนาตัวเราเองด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็มาแชร์ให้ให้น้องๆได้ดูว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยเนี่ยก็เลยคิดว่าเออเรามาทำอะไรแบบนี้ดีกว่าเนาะ
อืม เออใช่ครับ
ก็เหมือนแบบเป็นฮับเกี่ยวกับเรื่องของการคั่วก็ใครมีอะไรก็มาแชร์กันหรือว่าถ้าใครมีคำถามถ้าเรา มีความรู้เราก็จะแชร์กลับไปจะได้ไม่ต้องมา
ได้เลย
เสียเวลาลองผิดลองถูกตัวเองเพราะเนี่ยอย่างพี่สิทธิ์ลองผิดลองถูกเยอะนะสมัยก่อนเนาะคั่วทิ้งกันเป็นแบบ
ลองผิดลองถูก ใช่ ใช่ แล้วสมัยก่อนไม่มีใครสอนด้วยสมัยก่อนก็
YouTube ไม่มีนะ
ไม่มีสม
ยิ่ง ภาษาอังกฤษก็ไม่มีภาษาไทยไม่ต้องสืบคือภาษาอังกฤษแต่ก่อนเอาปัจจุบันเนี้ยไปลอง
ใช่
search ดูมีไม่กี่ช่องหรอกที่สอนเรื่อง roasting เนาะ
อืมใช่
น้อยมากแล้วก็ เป็นการสอนที่เขาเขาเหมือนเขาอัดเทปเวลาเขาคั่วให้ดูมากกว่าแต่เขาไม่ได้เอามามานั่งคุยมาแชร์ประสบการณ์ว่าอันนี้เส้นนี้ทำลายอุณหภูมินี้ทำไมอะไรเงี้ยไม่มีหรอก
ใช่ ใช่ มันไม่มันไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น
ไปนั่งดูเหมือนไปนั่งดูเขาเขาอัดเทปตัวเองการคั่ว กราฟก็ไม่เห็นอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยอ่าแต่ว่าอันนี้เราก็จะมาแบบแชร์กันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับอ่า
เออใช่ อืม
ก็เทปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูเทปหน้าเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องรายได้ว่าอาชีพนี้โอเคไหมซึ่งบอกเล่าเป็นไกด์ได้ว่าเอออาชีพนี้น่าสนใจไหมหรือว่าเราคั่วกาแฟเนี่ยเราจะไปซื้อเครื่องที่ไหนเราจะซื้อสารที่ไหนอ่ะถ้าอ่าหรือว่าถ้าน้องๆดูคลิปนี้แล้วเกิดมีข้อสงสัยหรือว่าอยากถามหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามพี่กับพี่สิทธิ์มาได้เลยคอมเมนต์เอาไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมาตอบเนาะโอเคอ่ะเทปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ โอเคอ่ะ